สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้5มังกรทองมหาโชคลาภจะพาท่านมาสวดพระคาถา มหามงคลอีกหนึ่งบทนะครับ ซึ่งพระคาถานี้ เป็นพระคาถา บูชาพระสังกัจจายน์ นะครับ พระสังกัจจายน์นั้นได้รับการชื่นชมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเป็นพระที่เป็นเลิศด้านสติปัญญาหลักแหลม มากเลยนะครับ อีกทั้งยังเป็น พระแห่งโชคลาภ มหาเมตตานะครับมหาปัญญา ดังนั้นแล้ว ผู้ใดได้สวดบูชา ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะครับ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว ตั้งนะโม3จบนะครับ แล้วกล่าวคำว่า มหากัจจายโน จะมหาเถโร ยักขาเทวา นรปูชิโต โสระโหปัจจยาทิหิ มหาลาภัง สุขังพระวันตุเม สาธุสาธุสาธุ แล้วขอโชคขอลาภ นะครับตามที่ปรารถนานะครับ และอย่าลืม เมื่อท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วท่านใดกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ มั่งคั่งร่ำรวยมีสติปัญญาเป็นเลิศเลยนะครับแล้วพบกันใหม่กับ5มังกรทองมหาโชคลาภส่วนวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ